สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็มาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็เอิ้นว่าหมี่น้อยพี่น้อง หมี่น้อยหมี่ลายห่างคนก็เอิ้นว่าลายแมงปอพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นไปดอกพี่น้องห่างคนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ละท้องถิ่นแต่ละหม้องแต่ละที่ก็เอิ้นไปแล้วแต่เราสิเอิ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ยายรัติมัดหมี่ก็เอิ้นว่าหมี่น้อยหมี่แมงปอเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่สิเอิ้นไปพี่น้อง เอิ้นบ่คือกัน เป็นหมี่ขาวดำหรือว่าเราอยากเฮ็ดเป็นสีใดก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อลายนี้ก็ได้แล้วแต่ผู้มักผู้สิเฮ็ดไปดอกพี่น้องอยากได้สีใดลายใดก็เฮ็ดให้ได้หมดคือเก่าล่ะพี่น้อง มีน้อยมีใหญ่มีน้อยสีหลายสีก็เฮ็ดให้ได้หมดคือเก่าล่ะพี่น้อง ยายรัติมัดหมี่แต่ละมื้อมาหาถ่ายสู่หมู่เบิ่งสิล่ะพี่น้อง ย่างอ้อมบ้านหาถ่ายลายหมี่ลาย ผ้าถุงสู่เบิ่งพี่น้องเบิ่งล่ะพี่น้องเบิ่งไปเรื่อย พอลายใดสีใดก็ถ่ายสู่เบิ่งล่ะพี่น้องสั่งเพิ่นผู้ใดสั่งมาก็สั่งให้เพิ่นเฮ็ดต่อยายรัติก็มาหาเอา หาเอาหาถ่ายสู่เบิ่งล่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดเคียสีกลมพี่น้อง
สิบบาทสิบบาท
เคียสีกลมเพิ่นเอาสีดำตำใส่ก็งามอยู่พี่น้องมันตัดกันส่วนมากคันเราเอาสีตัดกันมันก็สิออกมาเป็นเหลี่ยมๆพี่น้อง เคียสีกลมเพิ่นเอาสีดำตำพี่น้องออกมาเป็นอย่างเดียวกันคือเก่าพี่น้องงามอยู่
สี่
เป็นตาตัดเสียตัดชุดงามอยู่พี่น้องมีน้อย มีลายแมงปอว่าซั้นก็แล้วแต่สิเอิ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ
บอลไอโบนัส
เฮาเฮ็ดยี่สิบห้าลำก็ได้หรือว่าเฮ็ดสามสิบเจ็ดลำก็ได้หรือว่าเฮ็ดสี่สิบเก้าลำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อลายนี้แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดไปดอกพี่น้อง แต่ผู้ใดอยากได้หลายผืนก็เฮ็ดหลายลำผู้ใดอยากได้น้อยผืนก็เฮ็ดน้อยลำไปน้องคันเฮาเฮ็ดหลายผืนหลายคันเฮาเฮ็ดน้อยลำมันก็สิลำใหญ่พี่น้อง
มันเบา
เด็กน้อยเลิกเด็กน้อยปิดเทอมพี่น้องเด็กน้อยหลาย อยากแซวแหน่ ตามประสาชาวบ้านล่ะพี่น้องเด็กน้อยมาหาเล่นนำกัน ปิดเทอม
อืม
ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้ได้เด้อหลายสีหลากหลายสีหลายลาย เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายลายนั้นลายนี้สู่เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องโปรดติดตามตอนคลิปตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วกดนิ้วโป้กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายรัตินับมัดหมี่นำเด้อพี่น้องเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆหลายพี่น้อง ให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจยายรัติมัดหมี่นำนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
ลูกลูกเป็นหมูกันดิ ลูกเขียว กูยังหู
เราเห็นมันเนี่ยเรียน